เทคโนโลยี AI กำลังเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราใช้ชีวิตอย่างไม่เชื่อถือ แต่คุณรู้หรือไม่ว่า Google Photos กำลังเปลี่ยนเป็นเครื่องมือสร้างสรรค์ที่ทรงพลังได้อย่างไร ในปัจจุบันผู้ใช้ Google Photos ในสหรัฐ สามารถใช้ฟีเจอร์ใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วย AI รุ่นล่าสุดชื่อ Veo 3 ในการเปลี่ยนภาพถ่ายให้กลายเป็นวิดีโอสั้นๆ ได้อย่างน่าทึ่งและนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คงพลาดไป ฟีเจอร์นี้ไม่ได้เพียงแต่เพิ่มความสนุกแต่ยังเปิดโอกาสใหม่ๆ ในการสร้างเนื้อหาสำหรับทุกคนจากผู้ใช้ทั่วไป จนถึงนักสร้างเนื้อหามืออาชีพ การใช้งานง่ายมากเพียงเปิดแท็บ Create บนแอป Google Photos คุณก็สามารถสร้างวิดีโอสั้นๆ ความยาว 4 วินาทีจากภาพถ่ายในคลังของคุณได้อย่างสะดวก แต่ที่น่าสนใจคือ Veo 3 ไม่ได้เพียงแต่เปลี่ยนภาพเป็นวิดีโอแต่ยังสามารถเพิ่มการเคลื่อนไหวอย่างธรรมชาติ โดยไม่ทำลายบริบทของภาพต้นฉบับนี่คือจุดที่น่าพิสูจน์ การที่ Google จำกัดจำนวนการสร้างวิดีโอต่อวันเราควรมองว่าเป็นการควบคุมคุณภาพ หรือเป็นการจำกัดสร้างสรรค์ของผู้ใช้ Veo 3 เป็นโมเดล AI ล่าสุดที่ Google พัฒนาขึ้นเปิดตัวครั้งแรก ในงาน Google I/O เดือนพฤษภาคม 2025 พร้อมกับเครื่องมืออื่นๆ เช่น Flow และ Vids ซึ่งช่วยในการสร้างและตัดต่อวิดีโออย่างมืออาชีพ โดย Veo 3 สามารถสร้างวิดีโอที่คมชัดและสมจริงมากกว่าโมเดลรุ่นก่อนอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามคำถามที่น่าสนใจคือ การที่ AI สามารถสร้างเนื้อหาที่สมจริงได้มากขึ้น จะทำให้เราไม่สามารถแบ่งแยกความจริงจากความเท็จได้ในอนาคตหรือไม่ ในแท็บ Create ผู้ใช้สามารถเลือกโหมด Slow Motion หรือ I am feeling lucky เพื่อเพิ่มการเคลื่อนไหวให้กับภาพอย่างเหมาะสมแต่ที่น่าสนใจคือ Google ยังเสนอฟีเจอร์เพิ่มเติมเช่นการเปลี่ยนภาพถ่าย ให้เป็นแอนิเมชัน3มิติหรือสร้างคลิปไฮไลท์อัตโนมัติจากภาพในคลังนี่คือจุดที่น่าตื่นเต้น Google Photos ไม่ได้เป็นเพียงแค่บริการจัดเก็บภาพแต่กำลังกลายเป็นแพลตฟอร์มสร้างสรรค์ที่ทรงพลังสำหรับทุกคนแต่คุณคิดว่าเทคโนโลยี AI จะเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราใช้ชีวิตในอนาคตอย่างไร